เพลงต่อมาที่ผมชอบมาก MV เท่มากเพื่อนรัก
ครับผม ครับผม
แล้วก็หลังเพิ่งเพลงต่อมาก็มี MV เป็นภาคต่อเลยทำเหมือนหนังเลยใช่ไหมครับ
มี
โอเคครับเพลงเพื่อนรักก็คีย์ C เหมือนกันเนาะ
คีย์ C เหมือนกันครับ
ขึ้นมาเป็น
ขึ้นคอมเป็นคอร์ดสองครับ D minor 9
ครับ
ผมจะ คอร์ดเหมือนคล้ายๆคล้ายๆเลย
เนี่ย
นี่เคยเจอหมดแล้วในเพลงผม
กลิ่นแบบเนี้ย tension ประมาณ voicing แบบเนี้ยมันใช้กันในแนวนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับพอเราเหมือนเราอยู่ในกับวัฒนธรรมเนี้ยมันก็จะใช้คอร์ดประมาณเนี้ยวนไปวนมาเนาะเมื่อกี้ก็มีคือ
ใช่ครับ
D minor
D minor D minor 9
ใช่ไหม ครับ 9 แล้วก็ F
อ่า
F on G
F ใช่ครับ F1G C major 7 A7 alternate
ซึ่งอันนี้ก็มองว่าเป็น 5 เพื่อส่งกลับมา D minor
ใช่ครับ
แล้ว
มันจะมี point นิดนึงสำหรับคนที่ อาจจะมองว่าผมใช้เมโลดี้เป็นตัว 5 หรือว่าบางทีผมวิ่งชนตัว 5 ในคอร์ด alternate เงี้ย ผมต้องการ blend หูคนไทยกับคอร์ดแบบนี้
อ่า
เข้าด้วยกัน มันมีหลายเจ้าเหมือนกันที่ใช้คอร์ด 5 อยู่ใน ทั้งที่ในสเกลมันไม่มีตัว 5 นะครับ alternate เวลาไล่สเกลไม่มีแต่ว่ามีตัว
อืม
5 แล้วมันคุ้นหูคนไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า
อืม
มีดีกว่า
อืม
อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็น
อืม
แต่มันจะเล่นอยู่บนเปียโนนะ ถ้ามันแค่แวบๆอย่างเงี้ยตัว 5 มาได้
อ่าแต่ถ้าค้างยาวๆก็อาจจะหลอนนิดนึง
เพราะ ก็อาจจะ ใช่ถ้าค้างอยู่แบบ
มันก็จะกลายกับตัว
ใช่ มันก็จะ
แปลกๆนะฮะ
อย่างนี้ได้ครับ
แล้วเพลงนี้ตอนฟังโซโล่ครั้งแรกครับอย่างที่เราคุยกันในโซว่ามันมีการสลับระหว่าง major กับ minor pentatonic แต่เพลงนี้รู้สึกว่า
ครับผม
harmony มันก็สลับด้วยอะ
ใช่ครับ
มีวางยาวไปเยอะมาก
ครับผม
ท่อนโซโล่อยู่บน progression อะไรอะครับ
อยู่บนคอร์ดC สลับกับ C สลับกับอะไรนะ E flat
อืม
อ่า
ซึ่ง E flat เป็น
ก็จริง
relative กับ C minor
ใช่ครับ
อ่า
จริงจริงจริงๆในทางแจ๊สมันเขาใช้กันเยอะ คือใช้แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคอร์ด
ครับ
minor third ใช่ไหม
อืม minor third modulation
อ่า เนี่ย
อืม
มันคนละโลกเลยนะ แต่ว่ามันสามารถต่อกันได้โดยที่แบบว่า ไม่น่าเกลียดอ่ะ
อืม ครับ
เนี่ย มันคล้ายๆกับว่ามันมีโน้ตที่มันร่วมกันอ่ะ
ครับแล้วก็จอห์นเมเยอร์ใช้บ่อยมาก
เยอะ ใช่ครับ ใช่ครับมัน
ใช่ไหมเพลงคีย์ C แล้วท่อน bridge หรือท่อนแยกชอบไปคีย์ E flat อ่ะ
ใช่ครับ มันมีโน้ตร่วมกันบางตัวที่มัน
ชัน ครับ
อยู่ด้วยกันได้เยอะ แล้วก็สวยงามอะไรเงี้ยผมก็เลย
ครับ อืม
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ของผมเพลงผมนะ
ครับ
2 5 ของ E flat
อืม
แต่ว่าคือแทนที่เราจะเล่นแบบ เราเล่นเป็นอย่างนี้ เพื่อไม่น่าเกลียดเกินไปที่จะ
ครับ อ่า
ปกติผมก็เลยเพิ่ม
อืม อืม
ไม่เหมือน
เป็น B full diminish
ครับ
เพื่อที่จะเข้ามาที่ตัว
กลับมา
ใช่ครับ
ก็เมื่อกี้ก็คือจริงๆผมมองอีกอย่างหนึ่งนะผมมองว่ามันเป็นยืมมาจาก key C minor ซึ่งเป็น relative กับ E flat ก็ได้ถูกไหมครับก็คืออาจจะมองเป็น
ใช่ครับมันใช่มันเหมือนกัน
root เดิมคือ root เป็น C เหมือนเดิม
ได้ครับ
แต่ว่า F minor กับ B flat อ่ะมันคือคอร์ด C minor กับ flat 7ซึ่งมันมาจาก key C minor
ใช่ครับ
เราก็จะเห็นความสัมพันธ์ว่า บนหน้ากระดาษมันเขียนอะไรก็ได้แต่สุดท้ายไม่ว่าคุณจะวิเคราะห์ยังไงอะเสียงมันก็จะให้คำตอบว่าถ้าวิเคราะห์ถูกเสียงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับว่า
ถ้ามองทาง ผมก็พูดยากนะถ้ามองทางฝั่งแจ๊สที่แบบว่า ฟังแบบโคเทรนมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมองเป็น
อ่า เป็น minor third modulation
minor third ใช่
อืม
มันจริงๆมันไปได้หมดเลย
ครับ
ครับ
มันจริงๆยังไงก็ได้แต่สุดท้ายตอนแต่งก็เหมือนกันคิดว่าคงคิดเสียงมากกว่า
ใช่ครับเสียงมันวนอยู่ในหัวเราอะพอเราฟังเพลงมาเยอะเลยแต่ว่าจริงๆมันมีวิธีอธิบายทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เลือกใช้จริงๆเนี่ยมันอยู่ในหัวอยู่แล้วคือถ้าเรา
อ่า ครับ อืม
ฟังเยอะๆอะมันสามารถ
ครับ
คือพูดง่ายๆคือ สำหรับผมมันเป็นคอร์ดป๊อป
อืมที่ได้ยินอยู่แล้วในหัว
ใช่ครับมันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนเราฟังเยอะๆอะไอสิ่งที่ยากๆมันก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
ที่เขาใช้กันในแนวที่เราฟังอะ
อืม อืม
มันไม่ได้
ไม่ได้สับ
ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆผมว่าเพลงในยุคปัจจุบันก็
อ่าฮะ ใช้กันเยอะแล้วเนาะ
ใช้กันเยอะมากรวมถึงเพลงไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ทีนี้งั้นในแง่ของการโซโล่อะตอนที่มัน modulate ไปเราก็ต้องเปลี่ยนสเกลที่ใช้โซโล่ถูกไหม
ครับ
วันผมเลยได้ยินที่อันนี้ผมตอนฟังตอนแกะเลยก็คือจะได้ยินว่ามันเหมือนสลับระหว่าง C minor กับ C major ตอนโน้ตที่โซโล่
C major กับ C minor ใช่ครับ
ใช่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลองเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
three four
เราก็จะได้ยินความเป็นแบบ major minor สลับกันมันสีมันเปลี่ยนเนาะ
ใช่ครับ
ตอนโซโล่คืออันนี้เป็นความรู้สึกผมนะเวลาเราสลับไป minor ถ้ามองเป็นหนังอะผมจะรู้สึกว่ามันเป็นภาพขาวดำ ระลึกถึงอดีตอะไรเงี้ยไอความรู้สึกเวลาที่มันสลับเป็น minor อะพอกลับมา
ครับ
major ปุ๊บเหมือนกลับมาภาพสีละกลับมาภาพปัจจุบัน
อ่า ใช่ครับ
ก็อาจจะใช้ความรู้สึกประมาณนี้ก็ได้ในการเขาเรียกอะไร identify ไอเสียงแบบเนี้ย
ใช่ครับเวลาจะเปลี่ยนหนึ่งครั้งมัน ความรู้สึกมันจะให้เปลี่ยนต่างได้ประมาณนั้นน่ะ
อืม ครับ
เลือกใช้ให้ดีเนี่ย มีคุณประโยชน์กับเพลงมากๆโดยเฉพาะ
อืม
ถ้ามันมาในท่อนส่วนใหญ่ครับอย่างคนที่ทำมาคนแรกๆเลยนะ
ครับ
ในประเทศเราคือพี่แมว
อืม
คอร์ดแบบนี้จะมา อยู่ในท่อนโซโล่เพลงพี่แมวเยอะมาก
แล้วก็อยู่แบบเนียนๆที่
<laughs> ใช่
คนที่ฟังเพลงป๊อปก็รับได้เสพได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกอึดอัด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ก็ยังไงลองไปหาเพลงพี่แมวฟังนะครับสุดยอดเลยคนนี้
ใช่ครับ สุดยอดครับ